มาช่วยกับดิว
ก็จริงๆดิวก็เป็นน้องที่สนิทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆ Product ตัวเนี้ยจริงๆคุยกันตั้งแต่ดิวยังอยู่เมืองไทยตั้งแต่นานมาแล้ว ก็นะก็เราก็สนิทกันมันก็ต้องช่วยกันเป็นธรรมดา
อืมอย่างวันพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเขายังเป็นพรีเซนเตอร์ของเราอยู่ตอนนั้นมันมีวิธียังไงจัดการยังไงครับ
ก็ได้แต่ให้กำลังใจอะครับ เพราะว่าเราก็เห็นน้องเขาเจอปัญหาเยอะอะจะไปซ้ำเติมก็ไม่รู้จะใช่ไหมเพราะสนิทกันไง
อืม
ก็ต้องเอาใจช่วยเขาอะแล้วก็ทำอะไรได้ก็ทำให้น้องเขามีทาง
อย่าง
ที่จะมีวันนี้ได้อะ
เพราะในหลายๆผลิตภัณฑ์เขาอาจจะยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์แต่ทำไมพี่เป๊กยัง
ไปต่อกับน้องดิว
ไปต่อกับดิวอริสราและเชื่อมั่นในตัวน้อง
คือเราก็ไม่รู้สิมันจะไปยกเลิกยังไงล่ะ เราก็รอเวลาวันหนึ่งให้ให้น้องเขาเคลียร์ตัวเองให้ได้ มันก็ทำกันต่อไปได้ มันเพราะว่าคนเรามันทำผิดแล้วมันก็แก้ไขตัวเองได้นะผมว่ามันไม่ได้ต้องผิดแล้วต้องตายไปเลย
อืม
ยังพี่เป็กประจัดการกับแบบเหมือนประสานทุกฝ่ายยังไงบ้างช่วยที่ช่วยดิว
ก็พยายามคุยให้ทุกคนเขามั่นใจในตัวดิวนะครับ ว่าคือกลับมาก็คงยังจะมีคนที่ support ดิวได้อยู่ เพราะว่าโอเคแหละกระแสส่วนหนึ่งอาจจะลบไป แต่ก็ยังมีกระแสบางบางส่วนที่ยังยังรักดิวอยู่ก็ยังมีเยอะก็ก็ให้น้องกลับมาได้เคลียร์ตัวเองในในประเทศเราเองมันน่าจะง่ายกว่าที่น้องเขาไปอยู่ต่างประเทศเราจะหาเงินมาใช้นี่คงลำบาก
อืมก็คือเอาชื่อเราไปเป็น
ไปการันตี
จะจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่จะพูดในการที่เราแบบว่าใช้ผมเองก็รู้จักกับ
ทุกๆคน
ทุกๆคนอยู่แล้วก็ใช้ความเป็นเป็นเราคุยเขาก็อาจจะแบบเออเขาก็อาจจะมั่นใจมากกว่าที่ดิวพูดคนเดียวอะไรแบบนี้ครับ
connection อืมอืม
เราก็รู้ว่าน้องกลับมาก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำงานใช้หนี้ใช้อะไรได้หมดเร็วขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศก็ทำอะไรลำบากก็เห็นเห็นเห็นอยู่
แสดงว่าการที่พี่เป๊กยื่นมือเข้ามาช่วยคือทำให้ดิวตัดสินใจกลับมาเมืองไทยเร็วขึ้นมีส่วนไหมครับ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เขากลับมาไม่ได้ก็เพราะยังยังตกลงกับทางทางเจ้าหนี้ไม่คู่เจ้าหนี้ไม่ได้
เออ อืม
แต่พอเราได้ประสานเนี่ยปุ๊บมันก็ก็เข้าใจกันมากขึ้นครับ ก็ก็โอเคแหละ
อืมวันนี้ได้เห็นเขามาพูดความในใจพี่เป๊กรู้สึกไงครับในฐานะพี่ชาย
มาพูดแล้ว
คือเรารู้อยู่แล้วว่าดิวเขาก็รอวันนี้นะครับ วันที่กลับมาแล้วทุกคนให้โอกาสเขาเดินใหม่ก็ก็เราก็หวังว่ามีคนที่จะช่วย support น้องให้ผ่านตรงนี้ไปได้
อืม
นะครับ เพราะว่า ที่ผ่านมาเขาอาจจะเอ่อทำอะไร โดยที่ไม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 ่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผิดพลาดอะ
ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ยั้งคิดหรืออะไรเงี้ยก็ ให้มันผ่านไปเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำร้ายใคร จนเสียหายที่มันจะกลับมาทำให้ ดีไม่ได้ครับผมมองอย่างนั้น
อืม
อืมมีมีอะไรที่พี่เป๊กบอกกับดิวส่วนตัวไว้ไหมคะหลังจากเขายอมที่จะเริ่มต้นใหม่
คือก็ ก็ให้กำลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า ทุกคนแหละมันก็มีการทำพลาดกันได้ในทุกๆเรื่องแหละผมว่านะมันก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็พลาดไปซึ่ง ซึ่ง เมื่อคนทำพลาด ล้มก็ไม่น่าข้ามถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่ารุนแรงสักขนาด ไปฆ่าใครตายอะไรแบบนี้
อืม
แต่พอกลับมาสิ่งที่ดิวคิดไปเองมันกลับ ตรงกันข้ามเพราะว่าคนก็รอให้กำลังใจแล้วรอจะช่วย support ตรงนี้พี่เป๊กดีใจกับน้องสาว
ก็ดีใจครับดีใจมากครับก็น้องถ้าเขาน้องเขาเดินได้เราก็ ดีใจเพราะว่าก็เหมือนกับทำให้น้องที่สนิทกับเราคนหนึ่ง
อืม
ก้าวข้ามผ่านปัญหา
อืม
ให้ได้เร็วๆครับ
อืมหลังจากนี้น้องกับแบรนด์จะร่วมงานหมายถึงว่ากิจกรรมในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง
งานกันยังไงบ้าง
กิจกรรมในอนาคตเหรอก็ ต้องค่อยๆให้น้องเขา
ปรับตัว
ปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ นะ ไม่ได้อยู่บ้านเมืองไทยมานานก็อาจจะ ต้อง ฟื้นตัวนิดหน่อย
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินไม่ชิน
อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับพี่พี่พี่เป๊กขา
อีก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 เรื่องหนึ่ง เรื่อง
เรื่อง
เรื่องข่าวปลอมของ
ข่าว
น้องลียาพี่เป๊ก
ของน้องลิยาพี่เป๊ก
ข่าวปลอม
มัน
พี่เป๊ก
มันมันแรงมากเลย
อยากบอกอะไรกับคนที่ พูดไม่จริงคะพี่เป๊กค่ะ
คือเรื่องข่าวลียาเนี่ยมันต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ เราตัวเราเองอ่ะโดนข่าวแบบนี้มา เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเฉยๆ แต่วันนี้พอมาเป็นลูกเราที่แบบว่าไม่รู้ อิโหนอิเหน่ด้วยอายุสิบหก สิบห้า สิบหกเองแล้วมา มา ทำแบบเนี้ยผมว่ามันมันมากเกินไปนะ ก็ นั่นแหละคือ พูดไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวมันก็คงแบบ รู้เวรกรรมคงมีจริงบ้างเรื่องพวกนี้
พี่ตามหาต้นตอตอนนี้
เออ
อืมก็ เดี๋ยวจะตั้งจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ของ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาดีกว่าครับ
เออ
อ๋อแสดงว่ามีการอ่าใช้กฎหมาย มาช่วยไหมคะพี่เป๊กค่ะ
ก็ อยู่ใน
กระบวนการแสดงว่า
กระบวนการการในการคิดในสมองอยู่
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันนะเรื่องพวกนี้มันเราก็รู้อยู่ว่ามันมันมีตัวตนแหละแต่มันก็หายากแต่ว่า ก็รอเวรกรรมมาจัดการแล้วกันพวกมึงไง
อืม
เล่น เล่นเด็กมันเล่นเราไม่เป็นไรนะ
เออ
คือมันเล่นแบบว่า
ลูกเรา
เล่นลูก
ลูกเราหรือว่าเด็กๆที่ไม่ ยังไม่รู้เดียงสาเลย
ค่ะ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะมันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะมัน แล้วเป็นอะไรเป็นเว็บพวก ไม่ดีอ่ะเป็นเว็บอย่างนั้นแล้วก็มามาเอา
อ่า
ลูกเด็กๆที่เขากำลังจะเติบโตไปในทางที่ดีมาทำเสียหายแบบนี้มันมันไม่ถูกต้อง
อืม ตัว
ตัวน้องว่ายังไงบ้างครับกับสิ่งที่
ตัวน้องเขาก็ ไม่ค่อยได้ รู้ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเว็บอย่างนั้นคืออะไรอะไรแบบนี้ก็ เราก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นให้น้องเขาเข้าใจ อีกแบบหนึ่งว่าเออถ้าเกิดว่ามัน
อีกแบบ
โตขึ้นมาแล้วมันมีชื่อเสียงจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้มันมันก็ต้องเจอแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปครับ แต่ต้องบอกว่า ไอ้คนที่มันคิดทำแบบนี้มัน นิสัยไม่ดี ชั่ว เลว
เออ
มึงต้องเดี๋ยวต้องนะ
ต้องจัดการ
ก็ถ้าเจอก็นะ เจอ
ตาม
ก็ ไม่อยากให้
พูดได้ครับ
ถ้าถ้าเจออยากบอกอะไรคะพี่เป๊กคะ
ฮะ
ถ้าเจอเขาเนี่ยอยากบอกอะไรคะ
ก็ไม่ก็อยากให้คิดว่าถ้าเป็นลูกพวกมันเองแล้วมันจะคิดยังไงเพราะว่า
พี่เป๊กลองพูดนะ
เออ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของพวกเขาที่ทำอ่ะ
อืม
ที่ทำอ่ะมึง มันทนไม่ได้หรอก
อืม
ก็ เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึกไม่ดีมากๆครับ
อืม
เพราะว่าลูกเราก็ เด็กอยู่เลย
อืม
ถ้าอายุยี่สิบกว่าเนี่ยยังว่าไปอย่าง
อืม
อายุสิบหกมึงท้องสามเดือนแล้ว
อืม
ทุเรศ
อืม
แล้วอีกอย่างก็รู้ว่า นะ เราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันยังทำแบบนี้อีก
มันหยาบมันหยาบมันมันหยาบมันหยาบไปนิดนึงเนาะพี่เป๊ก
ต้องไปต้องไปจับไปเป๊ก
พูดแล้วแบบมันโมโหเป็นลูกใครใครก็โมโหครับเชื่อผมเถอะ มึงไปลองทำกับลูกพี่หนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มเฉลิมมั่งไป
เออ
จะได้รู้เร็วๆหน่อยว่ามันยังไง
แต่ละคน แต่ละคน
มันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่อ่ะแล้วมาพูดแบบนี้มันทุเรศเสียหาย
อืม
แสดงว่าพี่เป๊กมั่นใจว่าในกระบวนการทางกฎหมายสามารถตามตัวเจอ
ต้องจัดการได้
อืม
ไม่รู้นะผมก็ไม่อยากพูดตอนนี้แต่ว่านะเวรกรรมมัน เห็นเห็นอยู่มัน เดี๋ยวนี้มันติดจรวด
ค่ะ
อย่างเร็วเลย
อืม
ในทุกๆเรื่องที่เห็นเห็นมาเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นในพวกนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่
อย่างเมื่อกี้บอกว่าบอกมีหยาบแล้วเขามีเขาบอกยังไงบ้าง หรือว่าเขามีกรอบป้องกันยังไงบ้างหรือว่าเขารับได้ไหมครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
reaction reaction
เขา เขารับได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้มากมายมีแต่ เพื่อนๆส่งมา
ถาม
ถามหัวเราะอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไอ้คนคิดมากคือ
แม่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้
อืม
มันไปถึงพวกเรามากกว่าที่จะไปพวกเด็กๆอ่ะ
อืม
คืออย่าดีกว่าคือถ้าจะทำมาทำกับพวก พวกเราอ่ะยัง ยังโอเครับได้นะเพราะว่า เออเอาเราไปเอี่ยวกับเว็บไปผับไปอะไรพวกนี้มันยังคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อ่ะ
อืม
แต่มันแค่เอามาเอาเด็กมาขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเว็บชื่ออะไรแบบเนี้ย
อืม
แค่นั้นเองอ่ะ
มันแย่
มันแย่มันไม่มีเขาเรียกอะไรวะ จะพูดศีลธรรมก็ ศีลธรรมก็ไม่เต็มปากอีกเลย เดี๋ยวนี้ศีลไม่ก็ไม่รู้ยังไงอะไรเนี่ยงง
เนี่ยจะฝากบอกเขาไหมครับ
ก็ฝากบอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยแบบนะหาวิธีการอื่นที่จะโฆษณาดีกว่า ก็จะทำก็อย่าทำกับเด็กทำกับคนที่เขา มีอายุหน่อย เด็กอายุสิบห้าสิบหกไปทำแบบนี้มึงเนี่ยแม่งนิสัยไม่ดี
เด็ดดี
โอเคครับ
กินบะหมี่มาเฟียดีกว่า
กินบะหมี่มาเฟียดีกว่า คาโบนาร่ากำลังจะออกนะ
ดีว่าดีว่า
ทำไมจะออกอะไรพี่เป๊ก
รู้จักไหมบะหมี่มาเฟียบอก
รู้จักไหมบะหมี่มาเฟีย
เออเดี๋ยวจะเอาบะหมี่มาเฟียไปให้ถึงบ้านนะ
หมายถึงคนทำใช่ไหมคะ
ใช่
ไปช่วยกันทำ
ไอคนที่เขียนเนี่ย
วิธีการทำ
เออ โอเคนะครับ
พี่เป๊กพี่เป๊กขอขอกล้องรูปนึงครับผมพี่เป๊กครับขอกล้องหน่อยครับ
ขึ้นข้างบนไหม
พี่เป๊กขึ้นข้างบน
ก็ได้
ตรงแบนตรงแบน
ตรงแบนเลย
ปิดชื่อแบรนด์สิเนี่ย
ติดติดครับพี่เป๊กติด
ไม่มีอ่ะ
อย่าใกล้มากดิ
แล้วทำไมติดได้
พี่เป๊กกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
เบลต้องเปลี่ยนทางข้าม ขับรถมาเหรอ
หลังแชร์กันเอาดิ
อะไรพี่เป๊กพี่เป๊กก่อน
พี่เป๊กค่ะกล้องนี้หน่อยนะคะ โทรศัพท์หน่อยนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
บะหมี่มาเฟียด้วย
พี่เป๊กค่ะตรงนี้นิดนึงนะหนึ่งสอง
ถือเลย สองสองรถเลยพี่เป๊กสองรถเลย
แล้วก็
พี่เป๊กเอาเข้าเลย
เอออย่างนี้ไม่น่าถ่ายนะ
เออเนี่ยสื่อลุมเลยพี่เป๊กเอาเร็ว
ขายควบขายควบ
ไว้กล่องหนึ่งด้วยเอาของนี้ไปก่อนไหม
ใครถ่ายไปแล้วถ่ายใหม่นะ
เนี่ยพี่เป๊กถ่ายพี่เป๊กถ่ายอยู่
ไอ้ช็อตหนึ่ง
ดิวเหรอดิวมัน ดิว เปลี่ยนเปลี่ยนดีว่า อ่าเออได้ได้หนึ่ง อ่าพี่เป๊กกล้องนี้ก่อนนะครับ พี่เป๊กพี่เป๊ก ดิว เอาอย่างนี้เหรอ